ทำอะไรนะพี่
กระเพาะมาปู
กระเพาะมาปูนี่เหรอเอาดี
มันเหมือนต้นเล็กด้วยนะ
ๆอืมไม่เคยเห็นอ่ะคือมันคือมันด่างปกติป่ะหรือว่าอันนี้มันเป็นพันธุ์ด่างพี่
มันไม่ใช่ด่างมันเป็นลาย
อ๋อเป็นลายของมันอยู่แล้วถูกไหม ราคาประมาณไหนพี่เนี่ย
อันนั้นหมื่นหนึ่งค่ะ
หนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาท
โอ้ทรงสวยเลยวันนี้พี่
มีต้นเล็กด้วยสองพัน
อันนี้สองพันบาท อืม แต่แต่ว่ามันชื่อชื่ออะไรไม่รู้ถูกไหม
ไม่รู้ เราจำไม่ได้
เอนทูเรียมอะไรสักอย่างเนี่ยพี่ ไม่รู้
หน้าดอกอยู่ข้างล่าง
ดอกแดงเลยเนาะ พันเดียวใช่ไหมพี่หนึ่งทีหนึ่งพัน รากเยอะเหมือนกันนะพี่เนาะ อะไรนะพี่
คอดีไลน์
คอดีไลน์
หมาผู้หมาเมีย
ออกมาพูดมาไม่รู้จักเลยผมอะ อันนี้คือถ้าเกิดโตโตมันก็จะใหญ่กว่านี้เหรอพี่หรือว่ายังไง
ก็โตเป็นแผงขึ้นไปไง
เป็นแผงขึ้นไปเลยเหรอใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ใช่ไหมพี่
สูงอย่างเดียวไม่ใหญ่
หกร้อยนะพี่ ลายข้างในก้านนี่แดงเลยเนาะ มันคงแบบแผ่แผ่ข้างๆนะพี่นะแผ่แผ่แบบ พี่ร้านอยู่ตรงไหนโครงการหนึ่งใช่ไหม โครงการหนึ่งนี่แหละล็อกสองหกเจ็ดนี่แหละ
ไหน
พุทธชาทะลิพี่
คนละกิโลอ่า
เดี๋ยวก็ทักมาขอขอข้อมูลได้ใช่ไหมพี่
ได้ได้ได้
คือจะเอ้เบอร์เบอร์ก็มีนี้แหละมั้ง ก็จะถ้าเกิดจะโทรก็โทรที่นี่ได้
เอาเอา add มาดีกว่า
อืม add มาหาได้ขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับ